โอ๊ย <laughs> โดน เดี๋ยวมาดูกันว่าโป๊ะโปะทำอะไรได้บ้าง ยิ้ม ฮะ ทุกคนโป๊ะโปะวันนี้กินข้าวแค่มื้อเดียว ยังหิวอยู่เลย หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว วิงกู โอ๊ย <laughs> แย่แล้วเมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลยนี่ วิงกูโอ๊ย วิงกูทำไมมันสองรอบล่ะ ป๊อปปไม่ กินผัก ไม่ ป๊อปไม่มีวันกินผัก ให้เอาผักมาให้ป๊อปปกิน ป๊อปปจักก่อน ป๊อปปเกลียด กล้วย ป๊อปปเกลียดกล้วย ไม่กินผัก ไม่ กิน ผลไม้ด้วย ต่อไป ทุกคนจำได้ไหมว่าป๊อปโปทำอะไรได้ป๊อปโปบินได้ <laughs> ป๊อปโปบินได้ Yes No เรียงกาพวงระวัง โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ งั้นเรามาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันเลยนะ